บทสาธยาย เรื่องฉันนะสูตร ภาค2กัจจานโคตสูตร ทางสายกลางที่ทำลายความเห็นสุดโต่ง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาส เถรวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัจธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้เราจะมาสานต่อการศึกษาในฉันนะสูตรให้ถึงบทสรุปอันเป็นที่สุด ในภาคที่แล้ว ท่านพระฉันนะ ผู้ติดอยู่ในกับดักแห่งความกลัวนิพพาน ได้เดินทางมาขอโอวาทจากท่านพระอานนท์ ในภาคอวสานนี้ คือสุดยอดแห่งการแสดงธรรมของท่านพระอานนท์ ท่านไม่ได้กล่าวธรรมะขึ้นมาเอง แต่ท่านได้อ้างอิงถึงพระธรรมเทศนาที่สำคัญที่สุดบทหนึ่ง ที่ท่านได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค เพื่อใช้เป็นยาขนานเอกในการรักษาโรคทางทิฏฐิของท่านพระชนะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การแสดงถึงอุปสรรคของนักวิปัสสนาที่กลัวต่อความว่างเปล่า และทรงแก้ไขด้วยการแสดงธรรมโดยสายกลางคือปฏิจจสมุปบาท 4. คำให้กำลังใจและการแสดงธรรม เมื่อท่านพระอานนท์ได้ฟังเรื่องราวของท่านพระฉันนะแล้ว ท่านได้กล่าวให้กำลังใจในเบื้องต้นว่า แม้ด้วยเหตุเท่านี้ ผมก็ดีใจด้วยท่านพระฉันนะ ที่ท่านได้กระทำข้อนั้นให้แจ่มแจ้ง ได้ทำลายความดื้อดึงได้แล้ว ท่านจงเงี่ยโสตลงฟัง ท่านเป็นผู้สมควรจะรู้ธรรมได้อย่างแจ่มแจ้ง เมื่อท่านพระฉันนะได้ฟังดังนั้น ก็เกิดปีติปราโมทย์อย่างยิ่ง จากนั้นท่านพระอานนท์จึงได้ยกเอากัจจานโคตสูตรขึ้นมาแสดง ท่านพระชนะ ผมได้สดับคำนี้มาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสสั่งสอนภิกษุกัจจานโคตอยู่ว่า ดูกระกัจจานะ โลกนี้โดยมากอาศัยส่วนสองอย่าง คือความมี อัตถิตา และความไม่มี นัตถิตา ก็เมื่อบุคคลเห็นเหตุเกิดของโลกด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอยู่ ความไม่มีในโลกย่อมไม่มี เมื่อบุคคลเห็นความดับแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอยู่ ความมีในโลกย่อมไม่มี โลกนี้โดยมากยังพัวพันด้วยอุปาทานและความยึดมั่น แต่อริยสาวกย่อมไม่เข้าถึง ไม่ถือมั่น ไม่ตั้งไว้ ซึ่งอนุสัยว่าอัตตาของเรา ไม่เคลือบแคลงสงสัยว่า ทุกข์นั่นแหละเมื่อบังเกิดขึ้น ย่อมบังเกิดขึ้น ทุกข์เมื่อดับย่อมดับ อริยสาวกนั้นมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ ดูกระกัจจานะ ส่วนสุดที่หนึ่งคือ สิ่งทั้งปวงมีอยู่ สัพพังอัตถิ ส่วนสุดที่สองคือ สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ สัพพังนัตถิ ตถาคตแสดงธรรมโดยสายกลาง มัชเชนะ ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดทั้งสองนั้นว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ สายเกิด เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ สายดับ และในที่สุดเมื่อท่านพระชนะได้ฟังธรรมเทศนาอันล้ำเลิศนี้ ท่านก็ได้เข้าใจธรรมได้อย่างแจ่มแจ้ง ธัมโม อภิสมิโต พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายขยายความไว้ว่า นี่คือพระสูตรที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงเพื่อทลายซึ่งทิฏฐิโดยเฉพาะ โดยแสดงถึงพุทธผล คือพละกำลังแห่งปัญญาญาณที่สามารถมองเห็นทางสายกลาง คือปฏิจจสมุปบาทได้อย่างแจ่มแจ้ง การบรรลุธรรมของท่านพระชนะนั้น คือการบรรลุถึงโสดาปัตติผล ซึ่งเป็นการทำลายทิฏฐิได้อย่างเด็ดขาด หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรภาคนี้คือ 1. ทางสายกลางคือการเห็นเหตุปัจจัย กับดักที่ท่านพระชนะติดอยู่ คือการแกว่งไประหว่างขั้วสุดโต่งทั้งสอง เมื่อท่านเห็นสังขาร ท่านก็รู้สึกว่ามีตัวตนที่จะต้องเวียนว่ายต่อไป แต่เมื่อพระเถระสอนให้เห็นความดับของสังขาร ท่านก็กลัวว่าจะขาดศูนย์ คือไม่มีอะไรเลย ท่านพระอานนท์จึงได้มอบทางสายกลางให้ ทางสายกลางในที่นี้ไม่ใช่การเดินอยู่กึ่งกลางระหว่างความมีกับความไม่มี แต่เป็นการยกจิตขึ้นไปมองจากมุมที่สูงกว่า คือการมองเห็นกระแสธารแห่งเหตุปัจจัย คือปฏิจจสมุปบาท เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นและดับไป คำถามที่ว่ามีหรือไม่มี ศูนย์หรือไม่ศูนย์ ก็จะหมดความหมายไปเองโดยปริยาย 2. ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับ นี่คือประโยคทองที่จะทำลายซึ่งอัตตทิฏฐิโดยสิ้นเชิง ทุกขเมวะอุปัชชะมานัง อุปัชชติ ทุกขังนิรุชฌะมานัง นิรุชติ ทุกข์เท่านั้นเมื่อบังเกิดขึ้น ย่อมบังเกิดขึ้น ทุกข์เมื่อดับ ย่อมดับ ประโยคนี้ปฏิเสธตัวตนผู้เป็นเจ้าของทุกข์ ไม่มีเราผู้เกิด ไม่มีเราผู้แก่เจ็บตาย มีแต่เพียงกองทุกข์หรือกองขันธ์ที่เกิดขึ้น และกองทุกข์ที่ดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น 3. อปรปัจจยานัง ปัญญาที่ไม่ต้องเชื่อใคร คุณสมบัติของพระโสดาบัน คือมีอปรปัจจยานัง คือปัญญาที่ไม่ต้องอาศัยปัจจัย คือคำบอกเล่าของผู้อื่นอีกต่อไป หมายความว่า ท่านได้ประจักษ์แจ้งในสัจธรรมคือปฏิจจสมุปบาทแล้ว ด้วยตนเอง ความเชื่อของท่านได้เปลี่ยนจากศรัทธาที่เกิดจากการฟัง มาเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ที่เกิดจากการเห็นด้วยปัญญา หรืออจลศรัทธา ท่านพระชนะเมื่อได้ฟังธรรมะที่ตรงกับจริต ปัญญาของท่านก็ได้ทะลุทะลวงถึงสภาวะนี้ จึงได้ดวงตาเห็นธรรมในที่สุด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร